แต่เราล่ำจักก่อนหนึ่งครับบ่ได้ว่าเป็นหมอลำเคยเป็นหมอลำหยังก็ยายจัน ลำเรื่องลำสิ่งลำก่อน
ไปเบิด
ไปเบิดครับนางเอกหมอลำเก่า
ฮะ
นางเอกหมอลำเก่า
เป็นนางเอกหมอลำเลยบ่
หมอลำซิ่งหมอลำกรหมอลำหมู่ไปเบิดครับตั้งแต่
แล้วแต่เพิ่นสิจับ
ป๊าดพี่น้องพี่น้อง
ยังเป็นสาวๆครับ
ยายจันเนี่ยเคยเป็นหมอลำ เป็นนางเอกหมอลำเคยจำได้จักขนาดบ่ที่เคยเห็นอยู่นำ
บัวริมบึง
บัวริมบึงบ้านแพง ใช่ไหม นี่ครับเคยตอนนั้นเป็นนางเอกคนหนึ่งเนาะในคณะบัวริมบึงเขาเรียกหมอลำเพลินเตยเสดิร์ดเนี่ยแหละ อ่า
เสียงนี่ปันเอมอภัสราฟัง
โอ้เอาเอาจักเอาสั้นๆจักวักจะเปียง
ได้ว่าเสียงเจ้าอ่ะกลับมาได้ยัง
เอาจากคันนี้ไปเอาเท่าที่ได้ เอาฟังได้ครับเพิ่นเป็นเคยเป็นหมอลำเพลินนะครับ ลำเพลินบอกคือที่ลำทำนองสังวาสขอนแก่นกาฬสินธุ์เอาเอาเอาจักสังวาส ถ้าได้ลำเพลินหนึ่งที่ครับบัวริมบึงนี่
เจ็บคอ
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 พญาพญาแบบไอ อันนา
เอาพญาเบาค่ะ
นะ เนี่ยเว้าเอาก็ได้เจ้า
เอาพญาก็ได้เนาะค่ะ
เอาพยาก็ได้คำบอกของเอา
โอ้น้ออายเอ้ย ดึกดึกก่อนเสียงแค้นว่านายเป่าเสียงแค้นดังเจ้าเจ้าตัวน้องอยู่ว่าเป็น หรือไอ้เป่าแค่เล่นเด่นหัวใจน้องปิดต่อเอาข้าวหวานมาหลอกล่อพ่อให้น้องนะคิดน้ำเนี่ยน้องเออ
นี่โอ้ยสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วครับนี่คืออ่าคุณจันเพิ่นเคยเป็นนางเอกหมอลำนะพี่น้องนะ เคยสังกัด คณะบัวริมบึงบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นี่ พระเจ้าคือไปเป็นไปยุคไข่แหละ
ไปอยู่ชั่วคราวค่ะแล้วแต่เขาจะจ้างไป
อ๋อแล้วแล้วแล้ว
ไม่ได้อยู่ประจำว่ะที่คณะ
อ๋อสมัยนั้นที่เป็นเขาเรียกว่าดึงตัวไปเนาะ
ดึงไปเลย
อืมนี่ครับเคยอยู่บัวริมบึง
แบบล่อน ล่อน
ป้าดพี่น้องเอ้ยเฮาก็ไปอยากหยุดเดียวนะพี่น้องมึงต้องพันกว่าคนเลย
อืม
ตอนนี้นะพี่น้อง เอาผู้ใดมีอ่าความคิดจังไดบอกมาคุณยายเขินเราก็เขินแล้วเนาะ พูดมีแบบนี้ เอฟ ซี ถามว่ายาวยาวจักบาทเนี่ยยาวจักสั่นๆนะว่าได้บ่
เพื่อจะฟังยาว
โอ้น้อยอย่างอ่ะนะ เอาเอาจักหน่อยได้
โอ้ยนอใจเธอหน้าละข่าวมาเป็นแหรือว่าแฟนเป็นบ่หรือสู่ผู้ใด ส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำพอได้เป็นคนห้ามดังสาวสาวบ้าน
นี่ครับนี่คือลำเพลินนะ
นั่นลำได้แต่ลำมีอย่าลำลำแบบลำ
อันนี้คือคือการลำลำเพลินเมื่อกี้เนี่ย
อำเภอนะบัวริม
แต่ว่าสังวาสเพิ่นบ่ได้ก็เรียกว่า